มาจ้า เข้าป่าหาหน่อไม้ บ่ได้หาหน่อไม้มื้อนี้ สิมาเอา ไอ้หน่อไม้ เอาหยังอะ เขาเอิ้น
สูงก็ตัดออก
ราก เอากิ่งไผ่
นี่
อะไร โอ้ ต้นพริกไทย อุ้ย เนี่ย
แต่ว่ามันเขาสับเมื่อกี้โดนหรือเปล่า
ต้นบักพริกไทย อุ้ย กำลังออกเลย ลืมสังเกตว่า เอ้ย เต็มเลย
แต่ว่าเขาสับโดนแล้ว
ฮะ
เขาสับต้นตายไปแล้ว
อุ้ย เขาสับถืกจ่อยฮาเอ้ย เสียดายแท้ ไหนอะ อุ้ย แต่ว่ามัน มงอะ
โคนมันน่ะ
เดี๋ยวสิเอาไปปลูก อุ้ย เสียดายแท้พี่ เบิ่งอะ เขาตัดถืก เดี๋ยวสิเอาไปปลูกนะ
ไฟฟ้ามันตัด
รถไฟฟ้าเขาตัดออกนะ มึง เนี่ยมันเลื่อยเต็มนี่เลย ก็ลืมสังเกตเบิ่ง
อันอ่อนเก็บได้
ต้นพริกไทย เอาไปทำอะไร การไฟฟ้ามาตัด เขาก็ที่ว่าแหละ เขามาเบิ่ง ทำไมไม่มีหน่อไม้วะ ข่อยหัวแต่เขามาเอามื้อวานนะ มีแต่ฮอยข่อยแหละมาเอานะ
ผัดกะเพรานี่กำลังอ่อนเลย
ฮะ ไหนต้นพริกไทยอีก อ๋อ นี่เลย เนี่ย นี่ก็ต้นพริกไทย แต่ว่าบ่ทันออกหน่วย เออ ต้นเมื่อกี้ต้นบักใหญ่ อันนี้ หน่อไม้ หักเลยก็ได้นะ
หักก็ไม่ได้ ได้แต่ปลาย ได้แต่ยอดเนี่ย
เสียดายแท้ ซ่างมัน แถวหมู่นี้ <laughs> ได้หน่อหนึ่ง บ่ต้องสืบดอกว่าผู้ใดหา แถวนี้ ข่อยผู้เดียวนี่แหละ ต้นตะเคียน ฮะ อันนี้ต้นตะเคียนใช่ไหม อันนี้พริกไทย เดี๋ยวจะเอาไปปลูก
ไอ้นี่เดี๋ยวเอากระถางมาไหม เดี๋ยวกระถางมาไหมเนี่ย มันมีอยู่หลายลูก เดี๋ยวเอาปลูกแล้วเอาไปให้น้อย น้อยอยากได้อยู่
น้ำหลังบ้าน น้ำหน้าบ้าน น้ำคลอง หาเบิ่งหน่อไม้ ปกติทางนี้ก็ออกดีดีเด้ แต่ปีนี้คือเงียบปิดจิลีแท้ ป่าไผ่หมดเลยเนี่ย ทางนี้คือป่าไผ่ที่ว่า ทางบนนี่ก็จะเป็นสวนยางแล้วเป็นป่าไผ่เนี่ย มีแต่ไผ่หน่อใหญ่ๆ เลย พามาเบิ่ง ก็อยู่หลังคลอง ปกติแต่กี้ข่อยก็มานั่งไลฟ์สดเล่นอยู่เพีย เนี่ย มันมีมาเอารากที่ว่ามันเป็นรากไหม เป็นฮากออกเป็นแหนง เฮาสิเอาไปเฮ็ดพันธุ์ต่อ หน่อเตา เมื่อวานมาเอาอยู่เนี่ย <laughs> สองหน่อเพีย เอาไปดอง นี่ เฮาสิเอาไปปลูก มัน เดี๋ยว กิ่งมัน ตัดเอาแค่นั้นแหละ เฮาสิเอาฮากที่ว่ามันขึ้นเป็นแหนงแบบนี้ไหม เขาเรียกจังใดอะ
มันสดเอง
อันนี้มันหลุดออกมาเองนี่นะ มัน
ลอยอยู่
มีฮากเนี่ย เอาไปปลูกได้เนี่ย ส่ำนี้แหละ พามาเบิ่งป่าไผ่หน้าบ้าน ก็หลังคลอง บ๊ายบาย